สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรวิทย์ ทิเขียว เลขที่ 5 ชั้นป.6/2 วันนี้จะมาท่องบท R-Khyan บทหลัก เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสัก หมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอน วอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพาน ว้าบุญ แม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัว มองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดี ศรีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั้นคือยศ เจ้าจง อดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียน ใจขาดอนาจใจ ลูกก็แล ดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นร่ำ อำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่ แลเขม้น แม่ก็เห็น ลูกน้อยละห้อยหา แต่เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวลับ วับวิญญา โอบเหล่าตาต่างสะอื้น ยืนตะลึง